สวัสดีครับ สวัสดี ชาว YouTube ทั้งหลายนะครับ วันนี้อยู่กับ Ford Ranger กับก.เก่งเกิดมาซ่อมนะฮะอู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิสนะครับผม จะให้ดูอะไรนะครับ นี่ หักขาดคอ ไม่ใช่ hardcore นะครับ ขาดคอครับ เอ๊ะ เอาหน้าคลัตช์มันไปไว้ไหนอ่ะ
ในรถ
อยู่ในรถ เอาแล้วฝาฟิวเอาไว้ไหนเนี่ย
อยู่ในรถ
อยู่ในรถหมด Ford Ranger 2.2ที่คันนี้ปีอะไรเนี่ย
15
ปี 15อ๋อ หน้าคลัตช์ไปซะแล้ว <coughs> รถใช้งานทุกวัน แค่อะไรวะ แค่ใส่หลังคาแบกแค่นี้คอมแอร์ขาดคอเลย <laughs> อันนี้คือสายพานนะครับ สองเส้น เอารุ่นนี้สายพานสองเส้นเหรอ
เส้นเดียว
อ๋อ เออว่ะเอ๋
จับยังไงสองเส้น
จับไงดูว่าสองเส้นวะ อย่าเล่นมายากลครับ นี่ครับสายพานสองเส้น แม่งแม่ง เป็นเส้นเดียว อย่างยาวอ่ะ โห ยาวไปไหนวะเนี่ย นี่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ประมาณ165 เซน <laughs> ความสูง โห จะยาวไปไหนนี่ เดินอย่างเงี้ย เดินไปก็ตวัดสะดุดขาล้ม แจ๋ว ฟอร์ดเรนเจอร์ ไหนอะหน้าคลัตช์อะ
มาหนู
ไว้อะไรข้างนู้นน่ะ นี่แหละครับ งานก็จะมี มาทุกวันนะครับ ผมก็มีงานทุกวันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ อยู่ที่นี่ก็มีงานดีอยู่แล้วครับ <laughs> ไหนอะ
มีของเก่ามีของใหม่นี่
ใส่ของใหม่ใส่ไม่ดีเลยหักคอ แล้ว ยังเปลี่ยนของใหม่ไปแล้วเหรอ
เปลี่ยนของใหม่ไปแล้วเปลี่ยนตั้งแต่วันนั้นแหละ
เฮ้ย ถอดออกมาพอกเชื่อม ขึ้นเครื่องกลึงปาดใส่กิ๊บโชว์ กลัวอะไรวะ เครื่องเชื่อมมีเนียม โธ่
เดี๋ยวจะเปลี่ยนหน้าคัดตัวเก่ามาใหม่
นี่คอเก่ายังอยู่นี่เลยนี่หักคาเลยนี่ โอ้ยหักใหม่ๆเลย ไม่มีหักเก่าหรอก ดูรอยรู้เลยเนี่ย
ก็หักใหม่ๆนี่แหละก็ถอดออกมาแล้วมันหักเนี่ยยังไม่ได้ถอดไอ้นี่เลย ยังไม่ได้เอาสามขามาถอดมูเล่เลย
โอ้ไปตีไงมันหักวะเนี่ย ไปงัดเลยดิ เนี่ยรอยงัดนี่ มันตีออกแล้วเป๋อะ มิดติดอยู่บ่าหน่อยเดียวหักเลย
มันมีกิฟอยู่อ่ะ กูจะไปถอดกิฟไง
ก็นั่นแหละ
เกือบหัก
ถอดไม่ออกงัดก็หักเลยครับ มันบาง โอ้แล้วใครไปเทวดาที่ไหนไปเชื่อมได้ มีแต่เชื่อมพอกพอกพอกแล้วก็ล้างคว้านใหม่ อันนี้หน้าคัดเดิมนะ หน้าคัดเดิมนี่ใครคิดว่ามันง่ายลองดู ไอ้แบบเปลี่ยนไม่ถอดเนี่ย นี่ขนาดพื้นที่เหลือเป็นไร่เลยเนี่ย นะ นี่ขนาดเหลือพื้นที่เป็นไร่ๆเลยนี่ยังถอดให้หักได้นะ <laughs> สุดยอดมากเลย <laughs> ไอตัวดันสายพานนี่เปลี่ยนใหม่เหรอ
เปลี่ยน รั่วลอกมันดังหมดแล้ว
รถแรงอย่างนี้แหละ เฮ้ยรุ่นใหม่มันไม่มีพัดลมหน้าเครื่องเด้ อ๋อบอดี้ใหม่เป็นพัดลมไฟฟ้าเลยตรงนี้โล่งเลย
อ๋อไฟฟ้า
ไบเทอร์โบอ่ะโบคู่อ่ะ
อ๋อ
2.0 แต่ตัวโบเดี่ยวก็เป็นไฟฟ้าหมดแล้ว แล้วเกียร์ธรรมดาก็ไม่มีด้วย
มีออโต้อย่างเดียว
มีแต่เกียร์ออโต้ มีรุ่นเท่าไหร่อะ5เกียร์กับ10เกียร์6เกียร์กับ10 เกียร์ไง
หกเกียร์ก็10
เกียร์ออโต้
เลิกทำแล้วเกียร์ธรรมดาประเทศไทยจะไม่มีแล้ว
เขา เลียนแบบวัยรุ่นเว้ยวัยรุ่นเขาใส่พัดลมไฟฟ้าไง ฟอร์ดเลยใส่พัดลมไฟฟ้าเขามั่ง <laughs> ไดชาร์จลูกเบิ่มเลย <laughs> ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดไงเพราะว่า อย่างถ้าตัวท็อปมันเป็นการควบคุมตัวรถอัตโนมัติอะ ประคองพวงมาลัยประคองตัวเองในการเบรกอะไรพวกนี้มันจะเป็นไฟฟ้าหมด
ไฟฟ้าทั้งหมดตอนเนี้ย
เราจุดอ่อนนะครับใต้ท้องนะระวังให้ดีนะครับ กระแทกนี่หักเลยนะครับพวงมาลัยไฟฟ้ากับไอชุ
แหลก มอเตอร์อะชุดมอเตอร์อะ
ดมอเตอร์ข้างล่างอ่ะ
โดดเนินไม่ดีหักนะ
เงียบเงาเงาแวบแวบแท่งเบิ่มเลยข้างล่างนะหักถ้ากระแทกไม่ดีนี่เรียบร้อยเลยนะครับ อย่างนี้ต้องรีบเตือนดินด่วนแหละว่าขับดีๆนะลูกเป้ อย่าไปกระแทกก้อนหินนะ <laughs> สงสัยต้องไปตีกาดเพิ่มว่ะไอ้ตรงมอเตอร์ไม่มีอะไรมาบังมันเลยอะ เป็น 2.2 นะครับเครื่องตัวนี้ อึดทน
เครื่องยังไม่เป็นไรเลย
ถ้าเป็นรถเดิมๆนะฮะอึดทนนะครับแต่ถ้ารถแมปรถทำแรงนะครับจุดอ่อนคือตัวดันโซ่ฮะ รุ่นนี้นะครับจุดอ่อนคือตัวดันโซ่มันชอบลูด พอลูดปุ๊บเฟืองฟันโซ่กระโดดข้ามปุ๊บเรียบร้อยหักเป็นระนาว ส่วนมากผมเคยเจอนะครับตัวดันโซ่มันรูดมันถอยหลัง เวลา ใช้แบบรถกระชากกระชากนะ บางคนเขาล็อกเลยนะครับพอท่านเสร็จเขาเจาะล็อกเอาร้อยสลักไว้เลยอ่ะไม่ให้มันดีดกลับเลย ถ้าอย่างตัวดันโซ่นะครับถ้าถอดไม่เป็นนี่ถ้าไปงัดนะ
เออมารับหน่อยแป๊บนึง
ถ้าไปรับถ้าไปงัดนะเฮ้ยมึงมาลงมารับอะไรเนี่ย โอ้
เจาะน็อตล้อออกก่อนน็อตล้อขาด
น็อตล้อขาดอีกแล้ว
น็อตเหล็กนะไขขาดเลยอ่ะ
ไปเป่าเลย
ไปเป่าแรงอยู่ในรู
นั่นแหละเป่าแม็กไม่เป็นไรหรอก โอ้โห
อยู่ลึกไง
เนี่ยแหละ โอ้ขาด
เหลี่ยมมันขาดเลยพี่เก่ง
มันเบอร์อะไรวะเนี่ย
เบอร์พิเศษไง
เบอร์พิเศษก็เอาเบอร์16ตอกมั่งซัดเข้าไปตำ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  โอ้หัวมาอีกแล้ว
อ๋อ
นี่ครับ นี่ความสวยงามเป็นไงความสวยงามนี่ความสวยงาม ดูไว้เด้อ นี่นะ ไอ้น็อตอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ค่อยได้ถอดนะครับหรือว่าลมยิงนะมันบางนะ ต้องใช้บล็อกเอามืออัดขันเท่านั้นนะครับ สำหรับแม็กที่รูเล็กๆนะเราต้องใช้น็อตพิเศษนะครับ นะบางคันไม่เคยถอดเลยนะครับเวลาถอดแล้วขาด แล้วก็ อย่าเอาบล็อกลมยิงนะครับ ใช้มือขันอัดนิดเดียวก็แน่นแล้วครับน็อตแบบเนี้ย นี่ครับ มันจะขาดออกมาเป็นอย่างนี้ เพราะมันบางนะครับ มันบาง เป็นไปได้ก็ ระหว่างความสวยงาม กับ การใช้งานจริงเนี่ย ใช้งานจริงอันนี้มันก็ได้นะ ขันมือก็ทนอยู่นะครับ แต่บางทีเราชินไงช่างเอาบล็อกยิงนะครับเอาลมยิง ยิงออก ไม่ขาดก็ดีไปยิงออกแล้วขาดนี่ก็งานงอกแล้วครับ
งานเข้าเลยครับ
เรียบร้อยเพราะว่าอันนู้นก็เจาะไปแล้วตัวหนึ่ง อันนี้มาอีกนี่จะทำแอร์
คู่กันเลยเนี่ย
อีกหนึ่งตัว เป็น2ตัวแล้ว มันเจาะออก ถ้าเองไม่เจาะออกนะ เวลายางแตกก็ปวดกระบาลอ่ะเสียเงินเป็นพันอ่ะ ถ้าไม่เอาออก
ต้องไปเจาะออก
เสียข้างทาง แม็กวิ่งเบี้ยวไปวิ่งเบี้ยวไปเบี้ยวมา เราจะได้ทำแอร์วะเนี่ย ปล่อยน้ำยาออกอีก ปล่อยน้ำยานะครับเดี๋ยวไว้ค่อยมาชมใหม่ ขอบคุณนะครับสำหรับการ รับชม แต่ยังไม่จบคลิปหรอกหยุดแค่นี้แหละ <laughs> นี่เลย ต่อจากเมื่อวานที่ว่าคอม 1.9 นะครับ คอม 1.9 จะมีตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ ที่ว่าจะซื้อหน้าคลัตช์มาใส่นี่เลย นี่เลยนะพี่น้องนะ หน้าคลัตช์มาแล้ว มันจะได้สมประกอบสักที ว้า เจ้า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  เนี่ยครับ อยู่ชานเมือง ใกล้ๆกรุงเทพก็อย่างเงี้ยครับ <laughs> อ้าวเฮ้ย แหวนไม่ได้วะ
ไม่ได้ถ่ายไม่ใช่เหรอ
ใช่อันนั้นมันตัวอันนั้นมันข้างหน้า อันนี้มันตัวข้างหน้า เดี๋ยวหาก่อน นี่โอ้ยเมื่อกี้หาคลิปไม่เจอครับเสร็จแล้วครับนี่ 1.9 D-Max เปลี่ยนหน้าคลัตช์ ไส้ใน สวยมาก เปิดมาดูน้ำแล้วก็เติมน้ำมันไว้เอาน้ำมันเก่าออก อันนี้ไม่ใช่ <laughs> น้ำมันอยู่ไหนอ๋อปนอยู่นู่นเหลืองๆใสๆอยู่ นี่ครับ ยำไว้รอลูกค้านะฮะราคาไม่แพงนะครับ ขอแค่ทุนคืนแค่นั้นเอง <laughs> แลกกัน หน้าคลัตช์นี่ก็1,000แล้ว
เอาลูกเก่ามาแลก
ไส้ใน ลูกเก่าแลกไป ง่ายๆครับผมไม่ยาก แต่อันนี้นะครับนี่ฟอร์ด นี่ นะ นี่คอมตัวตะกะปิด มือผมยังใหญ่กว่า ทุกวันนี้คอมมันเล็กนิดเดียวเอง นี่นะครับสาเหตุที่ทำให้ ตัวนี้หัก ตัวล็อกกิ๊บ ชิ้นส่วนอยู่ไหน ชิ้นส่วนอยู่แวบๆนี่นะครับมันประกบอยู่ตรงนี้ นี่แล้วก็จะมีกิ๊บล็อก ไหนวะ จะซูมไปถึงไหนขยันซูมแท้เนี่ยจะเป็นกิ๊บล็อก นะครับ แต่มันเป็นมากกว่านั้นคือ
อันนี้ของเก่า
อันนี้ของเก่าใช่ไหมนี่ที่ผมเคยบอกนะ พอลูกปืนมันแตกนะครับเวลาลูกปืนมันล็อกนะมันจะพาตัวเนี่ยปกติตัวเนี้ยวงในเนี่ยมันจะไม่หมุนนะมันจะเสียบอยู่กับคอม ทีนี้มันดึงเอาตัวเนี้ยหมุนไปด้วย พอมันหมุนไปด้วยปุ๊บมันจะไปคว้านตัวนี้นะครับนี่เนื้อเนี่ยหายบางลง เนี่ยร่องกิ๊บไม่มีแล้วคือดูแล้วไม่มีร่องกิ๊บ พอเราเอาของใหม่ใส่ ปกติใส่เนี่ยถ้าไม่เคาะเข้าก็ต้องยัดเข้านะครับถ้าเคาะเข้ายัดเข้าแต่นี่ปรับนี่ นะฮะ เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับหลวมเลย นี่เรียบร้อย โรงเรียนจีน เสียหน้าคลัตช์ของใหม่ไม่พอ คอมก็พังอีกต่างหาก เดี๋ยวจะไปหา ชุดนี้กัน ไม่รู้จะเจอไหม ความคืบหน้าเป็นอย่างไร พี่น้องเดี๋ยวรอติดตามเด้อ เพราะผมดูทรงแล้วเหมือนอยู่ยี่ห้อหนึ่ง <laughs> เจ้าเดิมครับ พี่เด่น นะฮะ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ สับไปสับมา ก็ช่วงนี้ก็มีแต่งานแอร์นะครับ นะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมฮะ ช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมครับ อู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิสนะครับ 0929712788 โทรมาคุยนะฮะ คอมเมนต์มาถาม เกียรติตอบครับ นะ มือมันเลอะไม่อยากพิมพ์ <laughs> ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ